สวัสดีค่ะทุกคน หนู aileen มาอีกแล้วทำไมหมวกหนูเบี้ยวอะลูก <laughs> เอาหนูใส่หมวกตรงๆหน่อยเราต้องใส่หมวกด้วยนะ วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมใหม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย คลิปก่อนๆของหนูอ่ะ เราเราไม่มีที่ใส่อย่างนี้เนาะเวลาหนูอ่ะหนูจับแน่นๆลูกจับนี่ จับนี่ จับแต่ตรงนี้ไม่จับนะเวลาหนูไม่มีที่พิงนะหนูก็จะแบบตากหงาย อย่างเงี้ยมันก็ตากหงาย ใช่ไหมอันนี้หนูก็จะตากหงายนะ หนูก็จะจับแต่ถ้าเรามีที่พิงนะ อ่าหนูไปก่อนแล้วพ่อเอาที่พิงใส่ให้ลูก แต่ถ้าเรามีที่พิงนะครับ เรามีที่พิงเราก็จะช่วยได้เยอะเลยดูนะ เหมือนจะไม่ช่วยเลยนะ มันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะลูกนะ มันก็จะช่วยซับหลังหนูไว้นะครับ นี่อุปกรณ์เสริมใหม่ใช่ไหมครับสนุกมากเลยใช่ไหมคะลูกหนู aileen สนุกมากเลยใช่ไหม แม่น ถ้าเราไม่ใส่หมวกนะถ้าเราไม่ใส่หมวกเราจะไม่ให้ขี่รถนะ โอเคนะ เดี๋ยวหนูจะขี่โชว์อีกสักรอบนะคะทุกคน เฮ้
ตอนนี้เราก็พาหนู aileen เข้ามาทดสอบสมรรถนะของรถในสวนของป้าอูดนะครับ ซึ่งสวนเนี้ยเป็นสวนมะยงชิดติดบ้านเราเลย
<laughs> มันมาข้าหมูนมันฟรีครับ
ไปว่ามันได้เหรอ
ครับ <laughs> ล้อมันฟรีครับป้ามันฟรีแง่
ก็เรา ก็นำมาทดสอบ ในบ้าน ในในพื้นที่ที่เป็นสนามหญ้านะครับล้อมันก็จะฟรีๆหน่อยนะครับแต่มันก็ได้ รสชาติในการขับขี่อีกแบบหนึ่งนะคะ นะครับลูก โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ